ครับ
สวัสดีครับผมภูมิใจไทยปกรณ์สุรินทร์ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
19 ปีครับ
อายุ19ส่วนสูงเท่าไหร่คะ
171
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ลูก
น้ำหนักปล่อยๆ58ครับ
ไฟต์นี้เราเจอกับฉลามดำเคยเจอกันมาไหม
ครับ เคยเจอกัน 2-3 ปีที่แล้วครับ
เคยเจอกันเมื่อ2-3 ปีที่แล้วเกมการชกวันนั้นเป็นยังไง
ครับ ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนเขามาแล้วไฟต์เนี้ยเราจะต้องมาเจอกันในรอบ
4 คนครับ
4 คน เราได้ศึกษาเกมการชกเขามาบ้างไหม
ก็ศึกษาครับดูเทปเขา
ศึกษามาแล้ว
ครับ
แล้วคิดว่าไฟต์เนี้ยเราจะผ่านเขามาได้ไหม
ก็ ต้องรอดูบนเวทีครับ
ต้องรอดูบนเวทีเลยนะ
ครับ
แล้วไฟต์เนี่ยเขาขยับเวทขึ้นมาเป็น116เราคิดว่าน้ำหนักเนี่ยเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบคู่ต่อสู้
ก็น่าจะได้เปรียบอยู่ครับ
น่าจะได้เปรียบอยู่เนาะ
ครับ
ฝากแฟนมวยให้ติดตามเราเลย
ครับก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่แน่นอนครับ ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับฉลามดำนักเรียนท่าศาลา
ไฟต์นี้เราเจอกับ
ภูมิใจไทยครับ
ภูมิใจไทย ไฟต์เนี่ยขยับเวทมาเป็น116เราคิดว่าเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบคู่ต่อสู้
ก็ สูสีครับเต็มเวทครับ
เต็มเวทพอดีเนาะ แล้วเราได้ศึกษาเกมการชกเขามาบ้างไหม
ก็ดูอยู่
แล้วความมั่นใจไฟต์นี้เป็นยังไง
ก็ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยอายุเท่าไหร่ละครับปีนี้
18ครับ
น้ำหนัก
57 57กว่า
ปล่อยๆ ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
165ได้
เรามาเข้ารอบรองแล้วคิดว่า เราเนี่ยจะผ่านเขาไปได้ไหม
ผ่านได้
ผ่านได้แน่ๆเข้าไปถึงรอบชิงแน่ๆเนาะ มวยให้ช่วยติดตามหน่อย
ก็ฝาก เชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับอาทิตย์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมเพชรสังวาล ส.สมานการ์เมนต์ครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
ก็19 ปีครับ
ก็ส่วนสูงเท่าไหร่
172ครับ
172น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ก็12ได้ครับ
ไฟนี้เขาขยับเวทมาเป็น116เราคิดว่าเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบคู่ต่อสู้
ผมว่าได้เปรียบครับผมว่าทำ114ผมก็ แค่ช้าๆแบบว่าล้าๆนิดหน่อยครับว่า116น่าจะเต็มเวทครับ
เราเคยเจอกันมายังกับผู้ชก
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยแล้วเราได้ศึกษาเกมการชกเขามาบ้างไหม
ก็ ดูครับดูเขาต่อยก็เป็นมวยฝีมือครับเขาออกไวครับครบเครื่อง
แล้วคิดว่าไฟเนี่ยเราจะผ่านเขาไปเข้ารอบได้ไหม
ก็น่าจะผ่านครับผมคิดว่าผ่านครับเพราะว่าไฟต์นี้ก็ตั้งใจที่ซ้อมมาเป็นอย่างดีครับแล้วก็น้ำหนักก็ไม่มีปัญหาเลยครับ
งั้นฝากแฟนมวยให้ช่วยติดตามเราเลย
ครับผมก็ฝากเชียร์ผมด้วยครับเพชรสังวาล ส.สมานการ์เมนต์ครับ วันอาทิตย์นี้ครับผมก็เจอกับวุฒิกรนะครับเต็มที่แน่นอนครับ ฝากเชียร์ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมวุฒิกรสวนน้ำตาปีครับ
ไฟนี้ เราเจอกับ
เพชรสังวาล
เพชรสังวาน
ครับ
เราเคยเจอคู่ต่อสู้มาไหม
เคยประกบกันแล้วแต่ไม่ได้ชกกัน
อ๋อเคยประกบแล้วแต่ยังไม่ได้ชกกัน เราคิดว่าเราเจอคู่ต่อสู้ไฟเนี้ย เรา มองเขายังไงบ้างได้ศึกษาเกมการชกเขามาไหม
ได้ศึกษาครับเขาเดินอย่างเดียวครับมีลูกหนัก
แล้วคิดว่าไฟเนี้ยเราจะผ่านเขาเข้าไปได้ไหม
อะไรครับ
คิดว่าไฟเนี้ยเราจะผ่านเขาเข้าไปได้ไหม
ก็ ไฟต์นี้ผมตั้งใจมากก็คิดว่าจะผ่านได้ครับ
แล้วอาจปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
67 ย่าง 18ครับ
17ย่าง18น้ำหนักไปปล่อยเราเท่าไหร่ครับ
50 กว่า 57ครับ
ส่วนสูงล่ะ
ประมาณ170 กว่าๆเลย
แล้ว รอบนี้น้ำหนักเขาเพิ่มมาเป็น116เราคิดว่าน้ำหนักเนี้ย เราได้เปรียบหรือเสียเปรียบคู่ต่อสู้
ก็ผมว่าพอดีครับ
พอดีใช่ไหม โอเคฝากแฟนมวยให้ติดตามเราหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยทั่วประเทศและ FC ทั่วประเทศครับติดตามเชียร์ผมครับไฟต์นี้ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับจะเอาชัยชนะไปฝากพี่ๆทุกคนครับ
ครับไป